อัฐิของพระอรหันต์นี้พอท่านตายแล้วอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุเพราะอะไร เพราะจิตของท่านนั่นแหละจิตครอบอยู่ใน ร่างกาย พอจิตบริสุทธิ์แล้วตอนนั้นนะจิตดวงที่บริสุทธิ์นี้มันจะฟอกธาตุขันธ์ไปโดยหลักธรรมชาตินะ ไม่มีใครบังคับบัญชาความบริสุทธิ์ของจิตนี้เป็นความสะอาดสุดยอดแล้วมันจะซักฟอกร่างกายซึ่งเป็นของ หยาบหยาบหยาบให้กลายเป็น ร่างกายหรือว่าธาตุขันธ์อันละเอียดลงไปละเอียดลงไปจนกลายเป็นพระธาตุได้ คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นแหละมันซักฟอกธาตุขันธ์ ให้พากันเข้าใจว่าซักฟอกอยู่ในตัวยิ่งเข้าภาวนาเท่าไหร่ซักฟอก 100% ความบริสุทธิ์ของจิตเนี่ยกระจายออกไปซักฟอกไปซักฟอกไปสุดท้ายอัฐิ ที่ว่ากระดูกนั่นเป็นส่วนหยาบมันกลายเป็นส่วนละเอียดเป็นพระธาตุได้เข้าใจเลยล่ะเพราะได้รับการซักฟอกจากจิตที่บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา คืออำนาจของจิตที่บริสุทธิ์เนี่ย มันครองร่างอยู่เนี่ย จิตที่ครองร่างเป็นจิตที่บริสุทธิ์ครองร่าง จิตที่บริสุทธิ์นี้จะซักฟอก ร่างกายที่เป็นส่วนหยาบให้กลายเป็นกายที่ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป จากนั้นก็พอเจ้าของตายไปก็เป็นพระธาตุไปเลยเพราะจิตนี้ซักฟอก จิตบริสุทธิ์นี่ซักฟอกเป็นหลักธรรมชาติยิ่งเข้าภาวนาไปแล้วซักฟอก 100% ซักฟอกร่างกายให้เป็นส่วนละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปเพราะงั้นจึงกลายเป็นพระธาตุได้ จิตปุถุชนเราจิตเศร้าหมอง ร่างกายก็เป็นธรรมดาไปเสียเศร้าหมองตามเดิม ถ้าจิตของท่านเป็นจิตที่บริสุทธิ์แล้วก็ซักฟอกเรื่อย อย่างหนึ่งหนึ่งก็อันนี้ก็มีอีกเป็นขั้นๆนะ ขั้นหนึ่ง ถ้า จิตของท่านที่บำเพ็ญ รู้อย่าง ธรรมะถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วนี้แต่พอถึงแล้วก็ท่านนิพพานไปเสีย อย่างนี้ก็กลายเป็นพระธาตุนานหน่อยนะคือ ถ้าจิตนี่บริสุทธิ์พอบริสุทธิ์แล้วก็นิพพานไปเสีย นี่นานหน่อยถึงจะกลายเป็นพระธาตุจะกลายเป็นพระธาตุช้าว่างั้นเถอะนะถ้าจิตท่านบำเพ็ญมาโดยลำดับละเอียดมาละเอียดมาถึงขั้นบริสุทธิ์ แม้จะท่านจะนิพพานไปในเวลา อันนั้นอัฐิก็กลายเป็น พระธาตุได้รวดเร็วเหมือนกัน ถ้ายิ่งจิตของท่านอยู่ครองธาตุครองขันธ์อยู่นานๆด้วยความบริสุทธิ์ของจิตนั้นพอท่านนิพพานไปแล้วกลายเป็นพระธาตุเร็ว ต่างกันอย่างนี้นะคือเป็นแต่ช้าหรือเร็วเนื่องจากจิตดวงนี้ครองที่บริสุทธิ์แล้วครองขันธ์อยู่นานหรือไม่นาน ถ้านานก็เป็นพระธาตุได้เร็ว ถ้าไม่นานพอบริสุทธิ์แล้วไม่นาน นิพพานไปเสียนี่พระธาตุจะ อัฐินี่จะกลายเป็นพระธาตุช้าไปหน่อยพากันเข้าใจกันนะนี่คือหลักความจริง เพราะจิตธรรมชาติจิตที่บริสุทธิ์นี้จะซักฟอก ร่างกายที่เป็นส่วนหยาบๆนี้ให้กลายเป็น ส่วนละเอียดละเอียดจนเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ไปด้วยกัน นี่มาพอเมื่อท่านนิพพานปั๊บอันนี้ก็เป็นพระธาตุได้เร็วเข้าใจ